เอ็กซ์ตันเใช่ชายดินพระอากาศให้เบิ่งเด้อผมแง่พี่น้องมาเก็บมากรอกผมกอกกับลาบค่อยชีดทานข่อยก่อนแม่เป็นอย่างนี้เอาสบายเด็กพี่น้องถือมือเดียวถือซ้ำเก็บพักพี่น้องเก็บพักมากรอกก็พี่น้องเคยกินว่าพี่น้องมากรอกเมริกาแซ่บเลย หอมเคล็ดใดในมีผมเอ็ดพี่น้องอันนั้นแอ็ดมาบอกเลยเด้ออันนี้เอามาตีกินเน้นหน้าหน่อยเนาะหัวมาให้เนาะขอหนูหมู่ขม่าดนามามาพี่น้องมาเก็บแน่นอนหมู่กันประกอบข่อยเป็นผู้เก็บกระสอบนับไกลๆในมเห็นข่อยอยู่บ่านับไกลเท่านั้นดกนับไปไกลๆน้อยนึงก็ได้เพราะว่าเพามี นั่นนี่ละเป็เดควันมันออกเด้อโอ้ยจงเหยาเนีน่ยนอนกระดักกะนอนตู่โมกับชิมาเก็บปขึกันแล้วมึก็อยากกินอยูโอทามเป็นเด็ดควันมันออกเด้อนอยู่เมืองโลกแกนสปอร์ตมีต้นเดียวเด้อผมแม่พี่น้องใครกระคอยอย่กินท<ด>ียหนึ่งใครกระคอยู่างเดียนีออย่พี่น้องคอมาพี่น้องโมคู่กันนี่ละ มาเด้อพี่น้องมาเก็บใบประกอบไปกินกับลาบกับป่นแซ่บผักกระหมากเลยแต่ว่ามีแต่ต้นเดียวเท่านั้ดนเดู่ในนี้เพาะว่าไกละะละใส่ซานหมื่นเทมลนมือนะเอาลายเทปเอาเฮ้ยอ่ะพอกินนี่ก็พอเลยเ,ยยเก็บไป็ลายกินมูบดิเหไปไปเก็บผักเนี่ยปลาหอมเอาคนไทยต้นตะเกียบมีคนเบิ่งก่อนไอพ่อแม่พี่น้องกเก็บที่เขาเบิ่งก่อนโอ้ยงามนเลยพ่อแม่พี่น้อง เขียนงามๆเกี่ยอชิตายเกิดอยู่หันปลูกง่ายสิตายปลูกง่ายปลูกเป็นปุ๊บเป็นิดวอบๆชี้มืนด้วนด้วนไปพี่เราไปเก็บทางดังบ้านอีกยังมีเก็บผักหอมพังยังเอากระลาลงเลยพ่เจ้าอันเบิกเลยกดดดดเลยบางๆเนื้อกดดดดเลยไทยกระลาเลยไทยตั้งนั้น เห็นกดหลุดได้ใครประตูก,กะลาไปเก็บหอมก็ไปน้อกดลงมลอือกะลาเออกดลงและย่งางมือกดสิไอกล้องโอเคมาเป็นยังกระ๋ย <c oughs> ลา ตามติดตามตี่เจ้าเดี๋ยวหรอกท่กันติดตาม,ตามพักยังไหนคะว่าสิเก็บไปกินทีปะอย่าไปเก็บพักอยู่สูงอย่าไปเก็บใค่ซุนน้ำแข็นได้ไม่สิบชัดขีดินเก็บพักหอมนี่แหละพักหอมก็ยาวไายนี่บออยู่ในเถื่อนท่านยังได้อยู่ปะฮะเก็บพักหอมเสริมก่อนพี่นอ้องผมมีพักหอม าลกบทิมนำกินบบบัวอ่อนบัได้เอ็ดเพื่อกินน้ำดันได้อยากเคยปุ่นปุ่นอย่างไ้พี่นองบ่มักใส่ใส่ปหยงบ่มียังใส่เกิดขึ้นมากเ้ายยังเปล่ากองไว้เนี่ยจะไปใส่กันกางกกกอีวเออพอบได้เรืองให้ไปกองกันทางทีมันลางยากเย เก็บประคอมอันนี้ก่อนเดพี่น้องอ้าวยังแม่งกองกุดวะเอากองกุดวะกองกดกองกอยวะเบาไรหรอกก็เอาไรอยากกินบะเบิดพี่น้องแต่ว่าอยากเด็ดให้มันานป่งซื่อๆดอกเพราะว่าเอาคไนมันยาวแล้วมันฉีบอ้อ อากประกาศอันนี้ค่อยออกเดินดิออกเด้นเนาะเดี๋ยวไปใกล้รอบบ้านเลยพี่ข้างในเฮ้ยพักกันดีมาเลยนให้กพ่อแม่พี่น้องเป็นสุขเด้อนี่นกพ่อแม่พี่น้องบม่ได้ย่านนกเป็นเมืองนกใกล้พักเมื่อวานนีอับ่ายเอานนี้ เพิ่งปลาก,กระเทียมผมแน่พี่น้องเพิ่งเอาไอ้มาคั้นส้มคั้นแจวมาเอาได้ผมแม่พี่น้องบ่ได้คิด่ี่กี่ตังค์เราไปคั้นส้มคั้นยังได้ไปบักใหญ่พี่น้องเลยก,กระเทียมลกิมนำ้ำเลยผมแม่พี่น้องจะไปลกก็กเป็นได้ภาษาแววหัวไปล,ลิอกน้ำลกน็อีกลกตะบอลมันทีบอลมันหา่างยังไปลก็กคือจะซีนี่มันเป็นักกระเทียมมันนั่นได้เทา้าบ่ต้องว่าน,ำน้ำเลย กระเทียมทนนั่นนี่มันเป็นกระเทียมทนข้อยแห้งแพงแน่มันอยู่เล่นะยิ่งบอกตัวรับหน่อยๆมันกระเทียมทนเนี่ยบอกเป็นหัวหน่อยเนาะมันเริ่มข่อยจีโรข่อยเบิ่งกัะพี่นะบอกให้เบิ่งบากระเทียมทนมันเป็นอะไรกองกุ้งเมื่อกี้นี่เหตเออกองให้เบิ่งโอ้ยขาดร้ายมันกระดูดเลือดเติมเดี๋ยวเอาไม้เกล็ดก็ได้กระเทียมหุ่งเซ็ตไปพอดีเนาะแล้วสิเกลือ่ยเบิ่งกระเทียมทนมันเป็นยังได้พี่น้องเป็นจิบหูเนาะ กระเทียมโทนเนี่ยมันก็เป็นทัวเดียวพี่น้องม่นมีกีบควรใคเบิึงคอยได้ปลูกน่ยอันอันไหนมาบานไว้อันไหนมามาบานไปได้เนี่ยมันจะมาบรอยากอันนั้นชิเก็ตในมันใบต่างหากอยู่ในบานกระเทียมโทูนคอยมากินอยู่เนี่มันเป็นทัวเดียวแจะบริษันใหญ่เน้อยเนป็นควันวะมันมีกีบอันนี้นะมันมีกีบ มมัน่ต้นพะกวานนะดิเพิ่งใหญ่หลาย illing, หลายโอ้ยเหยียบปลาดิมันห้อใหญใช่ไหม่ะมันเป็นยัอยู่โจดๆนะเอ้ยเอ้ยเกิดเพีงกระดเอ็งบอกพ่อแม่พี่น้องต้นต้นพะกวานมีอริกาแซ่บเลยไอ้เคยเห็นเกิดเเกิดนี่ขึ้นมาเก็บปักกาทองก็น่าดืมดื่มบาจะเอาปากกาทองเลอ ตาบจีนมัอนหมดวั้มีพ enfin ักกระซอกกรบเพร่แบบนะแนวมากกับถ so uh ้าชักหนาวเด้สุว hey, ่ายตัวล้มตัวหัวเข้าป่าป่วยเอ้ามาจเหยียบกระเทียมที่ใดอันแบบจะเอาหัวไปยืมว่ายเหยียบไปด้บ่ตันใหญ่มันกบบมีหัวใหญ่ว่าเป็นงามมีได้พ่อแม่กระเทียมนพ่อแม่พี่น้องเก็บเอา ยอดอันพักกระทอมก่อนอยู่ในป่ามันสูงดีเก็บเอาอยู่ในนั้นนั่นมันหน่อยเอาเอาตัวใหญ่พักกระทอมก็บุ๊ดซื้อหรอกยามนี่มาบุดในสวนนี่เด็ดต้นใหญ่ดิเศรษฐกิจพอเพียงอยี่หรอทางตาก็จะไปไปหอดงานใช่ไหมแต่หาหมอคือนั่นว่าใช่ไหม ยังทันตาโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเขียวงดสดงามเก็บผักกะทอไปกี่กระดาษสิเห็ัดสิงานชีซ้เย็นดีก่อนอะเด้อบนมาปีก่อน่บาๆเก็บไปเนอะกันมันมันเตะมันเตี้ยะนะมันนั่นมีกีดินกีดางยะเก็บในป่ากระเทียมเห็นมันต้นมันใหญ่ ต้นมันชูงต้นมันชุงเนี่ยมันลาง่ายนะอลาง่ายเลยมันไม่มีคดินเก็บเตี่ยมันมีมีดินนะเว้ยน่อยเป็นนิ่วทีนึงแล้วก็ชียาดน่ะนะล้างพักล้างหญี่แต่เวเฮ็ดสะอาดอยู่แต่มันเป็นอย่างมันยังเป็ลี่็นนเป็นน้ำมกาัน กินนอะไม่ัวานเโอ้ยขอโทษน้ำโคตแม่พี่น้องเหนียวจนออกเลือดอ้าวกูเป็นยังนี่วะเพราะว่ามาถามือเป็นนิ่วมากินนั้นน้ำกินส้มเส้นน้ำมะพร้าวออกเรื่อพ่อแม่พี่น้องกอดนี่พอแล้วเอาไปลายพ่อพ่อกินมูฟว์เนื้อเยาว์อุดกินมูฟว์ได้มาต้นี่นะปะกัดต่ก็มีมีช่องซ้ำนะพี่น้อง ถ้างั้นคางกลาได้แต่สิเป็นละกินละตัวนี้จิตายตัวนี้ยังบ่ตายตัวนี้ฉินน่งโตกตายใช่ไหมฉันน่งโตกก็บม่บตายใ,าใ,าใช่หน่อยเดียวผักหอมก<อ>็เดียวพอ,อแล้วปลุกพักปลุกผักหอมนำเหได้เก็บแห้งมันไหมเช้าใหญ่มันอ่อนไมไ่ได้เขากินนั้นตัวหนามันจะได้พี่อ่นอ,อนตลอดท้าบ่เก็บอันนะนี่ผักหวานสนมุนเปียกเนี่ยพ่อแม่พี่น้องมันออกหลายก่อนกิน ผมๆมหวานๆเขาคือพักหวานบ้านทอนแหละแกงอ้อแกงใส่กระดูกแต่เดียวโอ้คับชุ่อยมากอ้ออ้อกินไปเลาะไปทางนาโดมด้วยนั่นนี่ปลูกแตงได้พี่น้องบักแตงพุ่มเปินใบปมะกอกนึงโอ้ตัวแตงลายแตงลายเาง่ี้มันด่ามากหอดผีพักข้าวทองเอาอันจักตัดกะ เอาจักตัดกะอันนั้นโอ้หนามในเบิดจะเป็นนกประดิษเบิดแล้ววะปู่พักโป่งพี่น้องปีจะนกปีจะหนามได้มาแล้วเจ้าว่านเข้าบินกมันมาเล่นบ้านยังกขาวาดพักบกมาห่างเฮี้ยวใช่เนาะไายมายำกินนั่นในพักโป่งเฟิดกับเบิร์ดนี่พักโป่งในบ้านใช่ไหมนี่เลยส่วนพักส่วนหยาพวกเนี่พี่น้องอ๋อบักตัวค่อยออกแล้วพ่อเท่า ออกแล้วเนี่ยออกเลยออกแล้วักถวดเนี่เกินเบี้ยออกเลยแตกและแตกกลุ่มละนี่ตัวบริบาลมันก็ยังออกเนี่ยจะเตะนะนี่เหรออยากอีกอย่าง,างน,น่ะมันออกอันนี้กระปูบักแตงกลุ่มคือกันบักแตงช่องคุม้มเลยเป็นบักแตงไหมน,นี่ตน้นบุกจีบเยอะคน,น,นเนี่ยนี่น้องในหนึ่งเกิดเป็นต้นเงินเงี่ยนใช่ปะต้นใหญ่มันตัดบถิ่มเลยโตมา มันโดกมันนี้ยังกระดูกมา,า,ากมืดคนเยอะพ่อแม่พี่น้มามาองมันนี่ <Blue berry S 1> นมืดคนมาไหมอกกันดิเฮ้ยเดี๋ยวดอกกันบลูเบอร์รี่กำลังเกิดโรคติดเชื้อปกินแค่นหนึ่งอะเอาเอ้าวอาบลูเบอร์รี่เออ Black แบล็คเบอร์รี่เดี๋ยวจะต้นดูนมาปลูกกอน,นุ่ยหญ่มาปลูกขึ้นเท่งนั้น โอ้แต่สีลายปีนี้มันเ่าบตรงพ่อแม่พี่น้องเป็นหลายหลายเป็นเรื่อเลยเป็นดอกเลยนะนนี่นะจะไปบายหลายมันชิรุนประต้องมันเดอเท่าเด้อไปมันนั่นเขาจัดอันเครือมันนะมันอยากตายคือเครือนันนี้มากมันส้มๆมันหวานพ่อแม่พี่น้องแจกมาหาไทยมาไทยไทยจามาไปจะมาอธิบายมากระซารมาิดทีพักทีอาเอาอเต๋อเนี่ยเอา ่อก็พยา่จะเอาหลายหลายเลยเนาะกินบ่เวัดจะต้องมาเก็บอีกบ่ต้นนี้เป็นต้นดอกแคเด้อพ่อแม่พี่น้องต้นดอกแคเออบ่อดาไปดูอัลกระปุลอะไรเนี่ยกินปลต้นดอกแคต้นนี้มันดอกมันก็เป็นสีแดงไงแหละมันก็คือดอกแคบ้านเฮาเคยทายให้พี่น้องมันนนหหวาเลยเคยทายให้หลายเชื่อแหละทั้งทาย FC เพิ่นเบิ่งพวกที่เบิ่งน้ำลังก็อธิบายเพิ่นพังยันเพิ่นมโมโห FC ไอ้ที่ ตัวนี้โค้มากไงตัวตัวนี้บุปเป็นหลายนึเนเกเขาเนาะอันนี้นี่หมากลำนัวช่องนัวท่ากระเยือนยิ้มบ้างเงี่ยปีนานพูนปีนีิบัติน้นาไตรปีหนึ่งไปบระเทศไทยทีให้น้องเบิง้งเอฟซีผู้ฝันจิตติดตามผู้โวติดตามเ<อ>บื้งองอันนี้ก็เด้อเบิ้งนี้ก็เด้อเบิ้งอันเบียร์พักก็เกิดแล้วปะเบียร์อันหมักบัว เมื่อฉันเกิดทดเมื่อวานดดน,นี้ก,ก็ทดนี่ปลูกไปได้หลายดอกปลูกคุ้มหนึ่งพอ่อยายยันปลูกเอะมันเกิดต้นนี้นี่ผักกาดนั่นอันเบบี้ชอยเบอง์คอยเบอร์เบี้ยอันผักขยเยคอยคอยว่าให้เอาเขาเอาไปคอยเนี่ยนี่ผักขยเยบ้านผักขยเยพี่น้องผักขะเนกจะมี บปบานพะกันเยะ่ได้จิบวถาทำวัที่กล่องด้วยจิมัดนี่ปะบานปาหั่นก่อนนะปาหั่นก่อนแล้วย้อมมามันบหมา่อนเหมาะไปไอ้ก่อนจะดอยอันยังมาอันปิวพยายามไปแล้วเนาะปะปลาไปก่อนปลาไปก่อนอันนี้ไว้ปลูกมะเพชรบทศนี่มาเจาะเจาะติดหูแล้วก็ปลูกมะเพชรบทศได้เงินหยามัอนแบบหยางพุทธเด้ปลูกว่าปลูก บักซาดีอยู่จิปูมุสซาลีบอแถวนี่นี่อันนั้นว่าปลูกจิปูบักเขือปลูกมะเขือปล่าอือปลูกมะเขือวันศุกร์ได้วันศุกร์ได้เห็ดวันเสาร์จิปูเพราะวันได้ปลลูกละเห็ดวันเสาร์ไว้ตัวนั้นจิปูบักพริกจิปูบักพริกเนี่ยปลูกไว้ทา,างกับพ่อเรากินไว้เว้ยเห็ดแห้งไว้ไปข่าวเพื่อนเนาะ นี่กับต้นขั้นทินพ่อแม่พี่น้องเกือบตายต้นขี้หูมันตัวมันเงามันขึ้นไปเองนี่เด็กค่อยว่านเขาอันแต่ละปีออกไหมล่ะออกกะอะไรพี่น้องอันเดียร์กะกะอัดอัดไปยันนุกบัวดินอ่ะโอเคเนาะโอเคอ่พ่อแม่พี่น้องอ่าครบมุกขอบใจที่ติดตามเนาะ เจ็บซี่ตัวมุมโลกเลยให้พขอ,ขอให้อยู่ดีมีแห้งจะเจ็บจะจ,จนลำรวยนํำกันเออ้อพ่อแม่พี่น้องความเจ็บจะได้ครอบคจใใจมีหายพญ,ญานกค้า,าบ๊ายบาย